สวัสดีครับ พบกับเอ Wactharasak Noppharat นะครับหรือว่าหลวงเอกคนเดิมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้าสวน นะครับ <laughs> นี่เพิ่งจะ เดินออกจากสวนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆเลย วันนี้นะ ฝนทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตก สวัสดีนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่าน และก็มิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนนะครับ ทั้ง ในประเทศและก็ที่อยู่ต่างแดนนะครับ ทุกประเทศด้วยนะครับ ก็ สวัสดีทักทายกันทุกๆคนนะครับ ก็มาทักทายพูดคุยกัน เหมือนเดิมนะครับ ก็ บอกว่าสายตาดี ความคิดดี ร่างกายดี ใจพร้อม นะครับทำอะไรก็ ประสบความสำเร็จนะครับ นี่เจ้าแจ้ก็ มารอแล้วนะครับ มารอแล้วนะครับมา <laughs> ก็ ร้อนมาก ไม่เสร็จเลยวันนี้ วันนี้นะครับมาเริ่ม 14 Day Challenge กันนะครับ มาฟิตหุ่นกัน มาเริ่มวันแรกนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆหรือว่า FC หรือว่ามิตรไมตรีทุกคนนะครับ มาฟิตด้วยกันนะครับ เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ ใครสนใจที่จะมาฟิตหุ่นปั้นหุ่นนะครับ มาฟิตมาปั้นไปพร้อมกัน นะครับ เริ่ม 4 Day นะครับ เริ่มวันนี้ Day ที่ 1 นะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ทีมงาน ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่จะ มาเข้า 14 Day มาปั้นหุ่นกันนะครับ ก็มี ทีมงานและก็ หลายๆคนนะครับที่จะมาฟิตกัน นะครับ ก็เชิญชวนทุกคนเข้ามาฟิตด้วย วันนี้ พอดีผมได้มีโอกาสเข้าไปดู คลิปของเพื่อน คลิปหนึ่งที่มา แนะแนวนะครับการสร้างตัวตนการสร้างรายได้นะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ ก็ที่ฟังเพื่อนแนะนำนะเพื่อนก็บอกว่า ให้ ทำคลิป พยายามทำคลิป เยอะๆนะครับ ทำลงแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ แต่ละแพลตฟอร์ม คลิปหนึ่งนะครับ คือ AI เนี่ยเขาอ่านนะครับ เขาเปรียบเทียบ นะครับก็แต่ละแพลตฟอร์มนะครับก็พยายาม ทำคลิปของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับก็ พอดีเข้าไปดูแล้วก็ได้มาก็เอามาคุยมาเล่าให้ฟังกันต่อนะ <laughs> เห็นว่า ทำแล้วก็มีรายได้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ทำกันและเหมือนที่ชวนมาฟิตหุ่นกันเนี่ย ก็ ฟิตไปด้วยมีรายได้ไปด้วยนะครับก็อยากจะชวนมาฟิตด้วยกันนะมีรายได้หลายทางดีกว่าทางเดียวนะครับ เราเน้นทำตรงนี้นะเพื่อสร้างตัวตนสร้างรายได้แต่เราก็ มาทำอีกอย่างหนึ่ง ควบคู่กันไปด้วยนะครับก็จะได้มีรายได้อีกทางหนึ่ง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเริ่ม14 day challenge <laughs> ใครสนใจจะมาฟิตด้วยกัน มาเลยครับมาเลย <laughs> นี่ เนี่ยวันนี้จะมาโชว์หุ่นเริ่มโชว์หุ่นละนี่ มาโชว์หุ่นกัน อุ้ยร้อนมากวันนี้ นี่นะ นี่วันแรกนะครับนี่วันแรก ดูวันแรก นะครับ นี่ ครับ วันแรก14 วัน14 วันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีซิกแพคไหม นะครับกับ โปรแกรมเวชศาสตร์ชะลอวัย โปรแกรมรีบอร์นนะครับแล้วก็มาฟิตกัน นะครับ นี่นะสนใจก็มาฟิตด้วยกันนะฟิตด้วยกัน นะครับเชิญชวนเลย นะครับก็ถ้าใครสนใจที่จะมาเข้า14 day ฟิตหุ่นด้วยกันเนี่ยก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับรักหลวงเอน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย